สวัสดีค่ะ แพมนะคะ Pam Covey เป็น realtor คนไทยอยู่ในอเมริกานะคะอ่า license รัฐเดลาแวร์ เพนซิลเวเนีย นิวเจอร์ซีย์ แล้วก็เมอริแลนด์นะคะ ถือว่าวิดีโอนี้ให้เป็นวิดีโอสุดท้ายของปี ยี่สิบสาม นะคะ คือแพมจะมาส่งท้ายปี ก่อนคริสต์มาสนะคะ ให้กับทุกคนในการ recap ตลาดบ้าน เรื่องของดอกเบี้ย เรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์ การวางแผนทางการเงินนะคะ เพราะว่ามันสำคัญยังไง แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของแนวโน้มของการเป็นอาชีพของ Real Estate Agent นะคะ มันสำคัญยังไงก่อนเลย เพราะว่าเนื่องจากตั้งแต่โควิดมาแล้วนี่นะคะ ก็คือตลาดบ้านเนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากนะคะ ที่คาดว่าจะ crash มันก็ไม่ crash แล้วก็สูงขึ้นมา สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาตลาดบ้าน แล้วก็ราคาของอ่า ตลาดการเช่าด้วยนะคะ ทีเนี้ยดอกเบี้ยก็เหมือนกันนะคะ ก็คือมีช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ ที่ดอกเบี้ยต่ำลงมา ช่วงหนึ่งมีบางคนลูกค้าของแพมบางคนได้ถึงดอกเบี้ยนะคะ สามสิบ ปี หนึ่งจุดเก้าเก้า บางคนก็ได้ สองจุดสามห้า สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกเบี้ย สามสิบ ปี ทีเนี้ยตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ ก็คือในช่วงปี สองสาม ที่ผ่านมาเนี่ย ดอกเบี้ยก็คือเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่า inflation มันสูงเกินไป รัฐบาลก็ต้องการที่จะ ควบคุม inflation นะคะ ก็คือภาวะเงินเฟ้อเนี่ย ให้มันอยู่คงตัวคงที่อยู่ที่ประมาณปีละ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็ยังควบคุมไม่ได้นะคะ แต่ว่า รัฐบาลก็แก้ไขโดยการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะคะ ให้มันสูงขึ้นขึ้น เพิ่มจากมา สอง จุดกว่า สาม จุดกว่าๆนะคะ มี สอง เดือนที่แล้วช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย อยู่ที่ประมาณ แปดจุดสองห้า หรือบางทีตลาด บ้านเช่าหรือว่า investment property เนี่ยค่ะ เพิ่มขึ้นไปถึง เก้า จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณนั้นแล้วแต่รัฐนะคะ ก็คือไม่ใช่ตัวเลขที่ตรงๆเน็ตๆ ทีเนี้ย ใกล้ช่วงปลายปีแล้ว แล้วก็ปีหน้าจะเป็นช่วง re-election นะคะ ใกล้เลือกตั้ง ทีเนี้ยรัฐบาลก็มีนโยบายที่จะลดอัตราดอกเบี้ย ประกอบกับเขาบอกว่าสามารถที่จะควบคุมอัตราเงินเฟ้อ แล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ยให้มีสมดุลกันเพิ่มขึ้นมาได้นิดนึงนะคะ เขาก็เลยลดดอกเบี้ยลงมา ตอนนี้ราคาดอกเบี้ยในการซื้อบ้าน สามสิบ ปีนะคะ อยู่ที่ประมาณนะคะ หกจุดสองห้า ถึง หกจุดเก้าเก้า นะคะ ลูกค้าของแพมได้ที่ หกจุดเจ็ดห้า ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าใครซื้ออ่าเขาเรียกว่า buy down the rate นะคะ ก็จะได้ที่ประมาณ หกจุดสองห้า หรือว่า ห้าจุดแปดห้า ก็มีนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ credit score ของคุณ แล้วก็อ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเงินหน้าที่การงานของคุณด้วย แล้วก็การ down payment เท่าไหร่นะคะ ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะมีผลต่อดอกเบี้ยทั้งนั้นนะคะ ทีเนี้ยการวางแผนการเตรียมตัวการซื้อบ้านหรือว่าคนที่จะขายบ้านนะคะ ก็มีอยู่หนึ่งอย่างก็คือคนจะขายเนี่ยก็คือถ้าเขาจะต้อง relocation ถ้าเขาจะต้อง move เพราะว่าเรื่องงานเนี่ยยังไงเขาต้องขายแน่นอน ไม่ว่าเขาจะซื้อบ้านในราคาที่ถูกหรือแพง หรือว่าเขาจะได้ดอกเบี้ยที่ สอง จุดกว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่า สามเปอร์เซ็นต์เขาก็ต้องขายเพราะว่าอาจจะต้องนำเงินตัวนี้ไปซื้อบ้านหลังใหม่ ซึ่งอาจจะดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้น แต่ว่าแนวโน้มที่แพมมองว่าในปีหน้านะคะ ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากดอกเบี้ยลดลงมา คนก็อาจจะมีกำลังซื้อเพิ่มมากขึ้น ปีหน้าก็จะมีคนซื้อมากขึ้น สิ่งที่แพมกลัวที่สุดก็คือว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลมีนโยบายที่จะให้ดอกเบี้ยลดต่ำลงไปในถึงช่วงกลางปีหน้ามาถึง ห้า จุดกว่าเปอร์เซ็นต์นี้นะคะ ลงไปถึงจน low ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย แพมคิดว่า อ่า inventory มันยังต่ำอยู่นะคะ ยัง short อยู่ ทีเนี้ยทำให้ราคาตลาดบ้านราคาบ้านเนี่ยจะสูงเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้คนมาแข่งขันเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็อาจจะเข้าไปสู่เขาเรียกว่าอีรอบเดิมคือราคาบ้านเนี่ยจะสูงมากขึ้น ซึ่งแพมก็หวังว่ารัฐบาลจะสามารถควบคุมปัญหานี้ได้ ก็ถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยต่ำลงคนที่เป็นเจ้าของบ้านอยู่แล้วอาจจะโอเคขายบ้านตอนนี้ฉัน move ได้แล้ว ฉันสามารถที่จะย้ายบ้านได้แล้ว เพราะว่าฉันก็ยังมี equity สูงอยู่ได้เงินจากการขายบ้านเนี่ยออกมาสูงแล้วก็ไปซื้อบ้านหลังใหม่ อาจจะย้ายไปแถวฟลอริดาหรือว่าที่ภาษีมันต่ำกว่าไม่มี state tax แล้วก็อาจจะค่าครองชีพต่ำกว่า อันนี้ก็อาจจะช่วยให้ inventory นะคะก็คือ supply เนี่ยเพิ่มมากขึ้น balance กันก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็คืออ่าไม่มีคนขายบ้านดอกเบี้ยก็ลดลง ราคาบ้านก็เพิ่มสูงมากขึ้นแน่นอนเพราะว่า demand จะสูงขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านของตลาดบ้านเช่านะคะ แพมมองว่าณตอนนี้แพมทำบ้านเช่าเดือนนี้เนี่ยปล่อยให้เช่าอยู่ ห้า หลังนะคะ ก็คือมันจะ slow ลงแล้วนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านอาบเช่าออกในตลาด สาม วัน ห้า วันเนี่ยเราสามารถที่จะหาคนทรายสัญญาได้แล้วไม่มีปัญหา ตอนนี้แพมใช้เวลาประมาณ สาม อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือนนะคะ บางทีก็เกินเดือนด้วยซ้ำกว่าที่จะหาคนเช่าที่ qualify ก็คืออมีเครดิตที่ดี มีเงิน สาม เท่าของค่าเช่า แล้วก็สามารถที่จะเราดูแล้วว่ามีประสิทธิภาพก็คือมีbackground ที่ดีนะคะ เราเช็คทุกอย่างสามารถที่จะมีเงินจ่ายค่าเช่าได้ทุกเดือนโดยที่ไม่มีปัญหานะคะ ซึ่งตรงนี้แพมคิดว่าตลาดบ้านเช่าอาจจะเป็นขาลงก็คือสำหรับใครที่มองที่จะซื้อบ้านให้เช่านี้ค่ะก็ให้คำนวณให้ดีว่าคุ้มค่าไหม เพราะว่าคุณอาจจะได้ค่าเช่าช่วงนี้ดีนะคะ ช่วง สอง ปีที่ผ่านมานี้ดี แต่ว่าในช่วงปีหน้าแล้วก็ช่วงสองปีถัดไปเนี่ยแพมมองว่าตลาดบ้านเช่าอาจจะคงตัวหรือว่าอาจจะช้า อาจจะถดถอยนิดนึงนะคะ อันนี้ต้องทำใจสำหรับคนที่จะทำบ้านเช่านะคะ ส่วนในเรื่องของอ่า งานของ Real Estate Agent นะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ มีเรื่องของ lawsuit มีเรื่องของ commission ที่ว่า buyer อาจจะไม่ได้ commission แล้ว แล้ว buyer เนี่ยจะต้องเป็นคน จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับ Realtor หรือว่า Buyer Agent แทนตรงนี้นะคะสำหรับฝากให้น้องๆหน้าใหม่ที่เข้ามาทำงานในสายอาชีพนี้ก็ให้ศึกษาให้ดีให้ดูก่อนว่าตัวเองอ่ะชอบงานนี้จริงๆไหม เพราะว่าต้องยอมรับนะ มันเป็นงานที่สนุกและท้าทายสำหรับคนที่อชอบ socialize outgoing นะคะ ชอบพบปะผู้คน แล้วก็ที่สำคัญคุณต้องมี จิตใจอยากช่วยเหลือผู้คนจริงๆ เพราะว่า มันต้องเกี่ยวข้องกับด้านการเงินของเขา การลงทุนที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตก็คือการซื้อบ้านการซื้ออสังหาริมทรัพย์ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเข้ามาโดยจุดประสงค์ว่าจะมาเพื่อที่จะทำงานให้ได้เงินเยอะๆ ตรงนี้คนที่เข้ามาเริ่มแรกอ่ะจะไม่ได้อย่างนั้นนะ คุณจะหาลูกค้าได้ยากมาก คุณจะหาคนที่ ที่จะว่าเชื่อแล้วก็ trust คุณน่ะยากมากนะคะในเริ่มแรกการเข้ามาในช่วงนี้อาจจะใช้เวลาถึงปีถึง สอง ปีในการที่จะกว่าจะเริ่มคงตัวหาลูกค้าได้นะคะ ส่วนใครๆที่อยู่ใน business นี้และดำเนินไปได้ด้วยดีเนี่ยแพมก็ยินดีด้วย salute คุณเก่งมากค่ะ ส่วนแล้วก็มีน้องๆหลายคนนะคะที่เข้ามาทำแล้วก็ต้องถดถอยออกไป แล้วก็ไปทำงานการประจำที่คุยกันอยู่ก็มีบ้างนะคะ เพราะว่ามันคือถ้าจะมาขายบ้านแค่ปีละ สองสาม หลัง ไม่เกิน ห้า หลังเนี่ยมันก็ไม่คุ้มนะ คือถ้าเกิดไม่มีสามีเลี้ยงเนี่ยก็อยู่ไม่ได้นะ บอกให้ก่อนบอกให้ก่อน เพราะว่ามันเป็นงานที่ ยังกับ roller coaster ความเสี่ยงเนี่ยมันมันก็ไม่มีหรอกเพียงแต่ว่ารายได้ของเราเนี่ยมันไม่มั่นคง in insufficient นะคะคือมันไม่ stable จริงๆ คนที่จะมาทำงานตรงนี้ แต่ถ้าพอคุณจะเข้ามาและทำเป็นพาร์ทไทม์คุณก็จะทำให้ทำงานได้ไม่ดี เพราะว่าเพราะฉะนั้นนะคะ คนที่จะเข้ามาทำงานน้องใหม่ตรงนี้ก็ให้ศึกษาให้ดี ให้ดูว่าตัวเองชอบไหมว่าแนวทางตัวเองไหม แล้วก็อย่าเพิ่ง quit อ่า regular job นะคะ อย่าเพิ่ง quit ดับเบิลยู ทู job เพื่อที่จะมาทำงานตรงนี้เต็มตัวให้ดูก่อนว่าชอบไหม ถ้าไม่ชอบเราก็จะได้ถอยออกไปทำงานประจำของเรา แล้วก็เป็น referral agent แทนนะคะ ก็คืออาจจะ refer ให้ agent ที่เขาทำงานเป็น seasonal agent อย่างแพมเนี่ย แพมทำงานเป็น seasonal agent ก็คือทำทั้งวันทั้งปีทั้งเดือน แล้วก็ทำมีสี่ license แล้วก็สามารถที่จะให้คำปรึกษา แล้วก็ให้ referral ไปกับ agent ต่างๆ ทุกรัฐนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นรัฐไหนก็โทรมาปรึกษาแพมได้ เราก็มี connection realtor อยู่ทุกๆรัฐเลยนะคะ สามารถที่จะแนะนำคุณได้ไม่ว่าอาจจะเป็นทั้งใน ยู เอส แล้วก็ต่างต่างประเทศด้วยนะคะ เราแนะนำได้ทีเนี้ย คนที่เข้ามาถ้าเกิดว่าโอเคละเงินมันไม่พอในค่าใช้จ่าย เพราะว่าการเป็น realtor เนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายด้วยใช่ไหมคะ ก็ ให้เก็บงานประจำไว้หรือว่ากลับไปทำงานประจำเพราะว่าปีนี้นะคะทั้งปีก็มีไปแล้วนะคะประมาณ สองหมื่น กว่ารายนะคะ realtor หน้าใหม่ที่ถอยออกมาแล้วก็ไม่ทำงาน realtor แล้วก็คือกลับไปหาทำงานประจำแทน เพราะว่ารายได้มันไม่พอเรากำลังอยู่ในช่วง การเปลี่ยนแปลงรอยต่อนะคะ New Trend สำหรับ Realtor นะคะ ก็ฝากๆไว้ก่อน และมีข้อสุดท้ายนะคะ เยอะจังเลยก็คือในเรื่องของการเตรียมตัวซื้อบ้านนี่ค่ะ เรื่อง Financial นะคะสำหรับ Buyer นะคะก็ เรื่อง credit score เลยเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะอยู่ในประเทศนี้อเมริกา ไม่ว่าประเทศไหนๆของโลกนะแพมว่าเรื่องของ credit score เรื่องของ background เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากพยายาม รักษา credit score ของเราให้ดี ถ้าใครที่มาอยู่ใหม่ไม่มี credit score นะคะก็ให้ไปเปิดบัตรธนาคาร บัตรเครดิตนะคะแล้วก็สร้าง credit score อาจจะใช้เวลาแค่ประมาณสักหกเดือน ไม่ถึงปีนะคะ คุณก็สามารถที่จะสร้าง credit score อาจจะเริ่มต้นที่ หกร้อย แล้วก็ต่อต่อไปถึง เจ็ดร้อย กว่า ถ้าใครได้เกิน แปดร้อย เนี่ย ถือว่า credit score ดีมากนะคะ แล้วก็เรื่องของงานนะคะ ก็คือถ้าทำงาน ดับเบิลยู ทู นี่จะดีมาก เพราะว่ามันเป็นรายได้ที่มั่นคงแน่นอนก็คือบริษัทจ่ายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครทำงานเป็น contractor self employed หรือว่าเป็นเจ้านายตัวเอง หรือว่าได้เงิน หนึ่งเก้าเก้าเก้า ตรงนี้นะคะ คุณจะต้อง file tax นี่นะคะ อย่างน้อยเลย สอง ปีเพื่อให้มีกำไรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้ หนึ่งเก้าเก้าเก้า เป็นแสน แต่ว่าเวลาคุณ file tax ได้กำไรเหลือแค่หมื่นสองหมื่นนะคะ คุณก็อาจจะไม่สามารถที่จะซื้อบ้านได้นะคะ เพราะว่ามันมันเป็นแค่ สองหมื่น ก็อาจจะเป็นแค่รายได้ที่แบบพออยู่พอกินไม่ไม่พอที่จะจับจ่ายอย่างอื่นเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอศึกษาดู Financial ของตัวเองให้ดี โทรมาปรึกษา Realtor ได้ค่ะ แพมสามารถที่จะให้คำแนะนำเบื้องต้นได้ และแพมก็จะต่อยอดให้คุณโดยการ ส่งไปให้ lender นะคะที่สามารถที่จะช่วยคุณแพมแพมก็มองว่าเออลูกค้าเนี่ยเป็นลักษณะไหนมีมีวีซ่าแบบไหนอยู่แบบไหนที่อเมริกาสามารถที่จะส่งต่อไปไปให้กับ lender ฝ่ายไหนที่เขาสามารถช่วยคนได้ในตรงนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะมี year end ของ สองพันยี่สิบสาม ที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเริ่มต้นที่ดีในปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ